เติ้ลทำเป็นขยันนะ ขยันหรือมันเล่นก็ไม่รู้นะ ตากข้าวนะฮะน้องไตเติ้ล
ตากข้าวพี่เติ้ลตากข้าว พี่เติ้ลตากข้าว พี่เติ้ลตากข้าวนะ
เอาให้เสร็จวันนี้นะ ตากข้าวข้าวแห้งจะได้เอาไปขาย มีกิโลละ เท่าไรเอ่ย
พี่เติ้ลเขาทำอะไรพี่เติ้ลทำอะไร เติ้ล
ที่รัฐบาลกำหนดเนาะไตเติ้ลรีบตากข้าวนะ
เติ้ล เติ้ลทำอะไรคะ
ข้าวหอมมะลิด้วยนี่นะโอ้ข้าวหอมมะลิสุรินทร์ด้วยเนี่ย
ทำอะไรคะ
น้องไตเติ้ลนะครับ เติ้ลมองหน้าหน่อยฮ่า
ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยแล้วยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย ไตเติ้ลขยันนะครับอ่ะขยันมองหน้าหน่อยอ่ะมองหน้าเอาบ๊ายบาย
อ้าวรูปหล่อ
โอเค
โอเคบ๊ายบาย
ครับไตเติ้ลนะฮะเขาติดกำลัง โอ้ขยันตากข้าวนะ เพราะ
ท่านขยันมาก
คือเรามีตัวไอ้เรียกตัว โกยฮะเพื่อว่าให้ข้าวมัน ที่เราเป็นพลิก อีกข้างหนึ่งว่างั้นฮะเพื่อให้มันชื้นต่างแห้ง โอ้ย
ขยันจริงๆ
กี่ตันเนี่ย หาข้าวกี่ตันเนี่ย ฮะ
ไตเติ้ลรู้ไหม
ไม่รู้ไม่ตอบทำอย่างเดียวโอเคตามนั้น
อ่า